สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์น้อยครับ มาครับมาอยู่กับจานันนะครับเปิดงานมือแล้วครับ <coughs> โอ้ยโอ้ยขออภัยท่านผู้ชมครับ เปิดงานวันแรกหลังสงกรานต์ มือนี้แรงสองคันครับ เดก้าครับ ล็อกกี้ครับ วิ่งกันสองคัน วันนี้เอาคันใหญ่ตาครับ มีงานดินครับกับงานหินครับ งานสองคันครับมือนี้ เดี๋ยวจะนัด ผู้เล่เลือก หินครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเบียร์หน่อยเด้อครับผม ช่องใหม่ๆน้อยๆครับเพื่อเป็นกำลังใจครับในการถ่ายคลิป ทางใดเอาไปนี่ <laughs> เอาไปเอาไป โอเคครับ ล็อกกี้ใส่ก่อนครับ ล็อกกี้เดี๋ยว เฮ็ดแหนมมาไหมครับเดี๋ยวคันเสลียครับ โอเคครับจัดไปตัดแรก ตักแรกครับ ตักที่สองครับ ตักที่สามครับ ยังอุ้มบ่ทันเต็มครับ บ่เต็มปานใดครับ น่าจะใช้ประมาณสี่ตักหรือว่าห้าตักครับ อีกหน่อยหนึ่งครับ อีกหน่อยหนึ่ง โอเคครับ โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมถามจารย์อาร์ตก่อนว่าผมได้ใส่หินหรือว่าใส่ดินครับ